ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยยิ้มขาวนั่งอยู่ทางซ้ายมือของติเฉินขณะที่ติชิงนั่งอยู่ทางขวามือติชิงรู้สึกตกใจด้วยบรรยากาศในตอนนี้ไม่มีใครอยากที่จะกินอาหารเท่าไหร่นักท่านพ่อลองกินดูเถอะ ติเฉินยืนขึ้นและเดินถือถ้วยน้ำซุปไปทางติซวนติซวนยืนขึ้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่แปลกใจอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถระงับน้ำตาที่ไหลออกมาได้ลูกสาวของข้าฮ่าฮ่าเฉินอ๋อยอมรับชายชราเช่นข้า ติซวนมีความสุขอย่างมากในตอนนี้ เขารู้ดีว่าติเฉินเป็นคนดื้อรั้นตั้งแต่ยังเยาว์วัยและหลังจากที่เขาถูกบังคับให้ส่งตัวเธอไปยังคฤหาสน์เทวทรราชสวรรค์ เขาก็ไม่เคยคาดหวังว่าวันนี้จะมาถึง ติซวนหยิบถ้วยซุปขึ้นมาอย่างใจจดใจจ่อและรับช้อนจากมือของติเฉิน นี่อาจเป็นสิ่งเล็กๆที่พ่อและลูกได้ยอมรับซึ่งกันและกัน เมื่อผู้อื่นเห็นฉากนี้พวกเขาทั้งหมดก็รู้สึกถึงความสุขเฉินเอ๋อ ตลอดหลายปีที่ผ่านมามันช่างยากลำบากสำหรับเจ้า พ่อของเจ้ามันไร้ประโยชน์ เมื่อคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ติซวนรู้สึกว่าถ้าเขาแข็งแกร่งมากพอ ไม่ว่าจะเป็นเท่าอสูรปาหรือใครก็ตามเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธคนเหล่านั้นที่เข้ามาเรียกร้องสิ่งต่างๆ ท่านพ่อลูกรู้ว่าท่านทำดีที่สุดแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับท่านที่ต้องคอยดูแลตระกูลใหญ่ๆเช่นนี้ ลูกสาวของท่านเข้าใจดี ติเฉินยิ้มเธอมองไปที่ชิงสุยด้วยความอบอุ่นภายในดวงตา วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดสำหรับข้า ข้าไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่เจ้ากับชิงสุยแต่งงานกัน ในเมื่อลูกสาวของข้าได้แต่งงานแล้วข้าก็ต้องมีของขวัญที่จะมอบให้ ติซวนกล่าวอย่างมีความสุขก่อนที่จะคิดออกถึงเรื่องนี้ ท่านพ่อมัน เฉินเอ๋อข้ารู้เจ้าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อเจ้าแต่งงานกันแล้วชิงสุยอาจไม่เต็มใจที่จะอยู่ที่นี่ ข้าจะมอบคฤหาสน์ที่อยู่ตรงถนนดาราจันทราให้กับพวกเจ้าสองคน ข้าจะให้คนรับใช้นำสิ่งของที่เหลือไปให้ที่คฤหาสน์ของเจ้าในภายหลัง ติซวนขัดจังหวะติเฉินและกล่าวด้วยยิ้ม ติเฉินยิ้มและไม่ได้พูดอะไรเธอเข้าใจความรู้สึกของผู้เป็นพ่อ คนอื่นๆต่างก็ยิ้มอย่างมีความสุขไม่มีใครรู้สึกไม่พอใจที่ติซวน ได้ยกคฤหาสน์ที่ดีที่สุดของตระกูลติให้เธอ ตรงกันข้ามพวกเขารู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้ว สำหรับตระกูลเช่นตระกูลติพวกมีคฤหาสน์มากมายเหลือเฟือแม้จะต้องมอบให้ทุกคนในตระกูลติทั้งหมด พวกเขาก็ยังมีพื้นที่เพียงพอทุกคนในอาณาจักรเจ็ดดารารู้ว่าถนนดาราจันทราภายในเมืองเจ็ดดาราเป็นถนนชั้นเลิศที่มีพ่อค้าร่ำรวยต่างๆมากมาย การค้าขายที่นั่นมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากและทุกอย่างล้วนแล้วแต่ดีไปหมดขอบคุณท่านพ่อสำหรับของขวัญตี้เฉินกล่าวอย่างมีความสุข เธอรู้ว่านี่เป็นความตั้งใจของติซวนและไม่มีความหมายที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง ชิงสุยอยู่ข้างๆเธอและไม่ได้พูดอะไรสักคำ เขาเข้าใจถึงความรู้สึกของติเฉิน แม้ว่าชิงสุยจะเห็นพ้องต้องกันว่าคำกับกล่าวที่ว่าความรักไม่สามารถวัดได้ด้วยเงิน แต่ก็มีผู้คนจำนวนมากที่หวังจะร่ำรวยและมีอำนาจเช่นเดียวกับในช่วงชีวิตก่อนหน้าของเขา แม้ว่าความกตัญญูไม่สามารถวัดได้ด้วยเงิน แต่คนที่รวยก็สามารถที่จะจ่ายเงินให้กับหมอที่ดีที่สุดได้ หากพ่อแม่ของพวกเขาป่วยส่วนคนยากจนก็จะทำได้เพียงแค่มองดูในขณะที่พ่อแม่ของพวกเขาตายจากไป บ่อยครั้งที่มันมักจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่แน่นอน หญิงผู้ที่อยู่ข้างติซวนยิ้มและลุกขึ้นยืนพร้อมส่งปิ่นปักผมนกหงส์เพลิงไปให้ติเฉิน นี่เป็นของที่ระลึกของแม่เจ้า ก่อนที่นางจะจากไปนางบอกให้ข้ามอบสิ่งนี้ให้กับเจ้าเมื่อเจ้าได้แต่งงาน ถึงแม้จะช้าไปหน่อยแต่ข้าก็ขอมอบให้กับเจ้าตอนนี้ ขอบคุณท่านป้าหนิง ตีเฉินรับมันเอาไว้อย่างระมัดระวังขณะที่เธอกล่าวขอบคุณ เธอหวนนึกถึงความหวังเธอคิดถึงแม่ของเธอเป็นอย่างมาก บางครั้งเมื่อเธอคิดถึงแม่หัวใจของเธอก็จะรู้สึกเจ็บปวดมาก เธอปรารถนาที่จะได้พบกับสุภาพสตรีที่เธอเรียกว่าแม่ ชิงสุยจับมือของติเฉินเบาๆเขาไม่ได้พูดอะไรเขาทำเพียงเพื่อให้เธอรู้สึกถึงการมีเขาอยู่ข้างๆตี้เฉินนบยักหน้าไปทางชิงสุยขณะที่เธอเก็บปิ่นปักผมนกหงส์เพลิงใบหน้าของเธอก็เผยให้เห็นรอยยิ้มที่ผ่อนคลายออกมา ติส่วนมองไปที่ชิงสุยอย่างขอบคุณ เขาเป็นคนที่ฉลาดและรู้ว่าเหตุผลที่ลูกสาวของเขายอมรับในตัวเขาเป็นเพราะชิงสุย แม้ว่าจะไม่ได้พูดอะไรก็ตามชายคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีค่าที่สุดในหัวใจลูกสาวของเขา หลังจากนั้นความอยากอาหารของทุกคนก็เริ่มกลับมา สมาชิกของตระกูลติยังคงดื่มอวยพรให้กับชิงสุย การมีน้องเขยเช่นเขาช่างเป็นสิ่งที่มีความสุขจริงๆ ชิงสุยและติเฉินออกจากห้องโถงและมุ่งหน้าไปยังห้องที่จัดเตรียมไว้สำหรับพวกเขา ชิงสุยจับมือของตี้เฉินอย่างเป็นธรรมชาติ อย่างไรก็ตามเขายังคงรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยและพูดไม่ออก เขาไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขารู้สึกต่ำต้อยหรือเป็นเพราะเสน่ห์ของตี้เฉิน ตี้เฉินยิ้มเป็นครั้งคราวและมองไปที่ชิงสุย รอยยิ้มที่จางๆปรากฏอยู่บนใบหน้าของเธอ ในขณะนี้รอยยิ้มของเธอดูแตกต่างไปจากปกติเล็กน้อย ชิงสุยรู้ว่าสิ่งที่หนักอึ้งอยู่ในหัวใจของตี้เฉินถูกปลดปล่อยไปแล้ว คำสัญญาของเขาที่จะพาเธอกลับมาที่ตระกูลตี้ถือว่าเป็นจริงแล้วและเขาก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไป ข้ายังอยากจะขอบคุณเจ้า ตี้เฉินจับมือของชิงสุยและยิ้มให้ บางทีเธออาจกลัวว่าชิงสุยจะตีก้นของเธอ เมื่อชิงสุยเห็นว่าตี้เฉินมีด้านที่น่ารักๆเช่นนี้ เขาก็ไม่สามารถหุบยิ้มได้ซึ่งมันทำให้ตี้เฉินเขินอาย หยุดยิ้มนะ เอาละข้าจะหยุดข้าจะหยุดเฉินเอ๋อ เจ้าต้องเรียกสามีของเจ้าเช่นไร บอกข้าหน่อยสิว่าข้าควรจะลงโทษเจ้าอย่างไร แม้ว่าชิงสุยจะบอกว่าเขาจะไม่ยิ้ม แต่เขาก็ยังคงยิ้มอยู่นิดๆและหยอกล้อเธอ เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ตีข้า ตีเฉินยิ้มชิงสุยดึงมือของเธอมาไว้ข้างหลังเขาแล้วก็ย้ายอกเธอเข้ามาในอ้อมแขนของเขา คราวนี้ใบหน้าของพวกเขาแนบชิดจนแทบจะชนกัน แม้ว่าตีเฉินต้องการจะหลบแต่เธอก็ถูกรั้งเอาไว้โดยชิงสุยและไม่สามารถถอยหลังได้ จูบข้าสำหรับการลงโทษท่านคิดว่ายังไงบ้าง ชิงสุยรู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นอะไรที่งดงามเป็นพิเศษ ความรู้สึกนี้สุดจะพรรณนาได้ ไม่ดี แล้วข้าจูบท่านละไม่ดี แล้วท่านคิดว่าข้าควรจะตีก้นหรือจูบท่านดี ชิงสุยยิ้มและกล่าวว่าอีกครั้ง เขานำใบหน้าของเขาเข้าไปแนบชิดและสัมผัสกับปลายจมูกอันสวยงามของตี้เฉิน ชิงสุยไม่เคยคาดฝันที่จะได้ทำเช่นนี้กับสุภาพสตรีที่ดูราวกับเทพธิดาซึ่งกำลังเขินอาย ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาหลงรักผู้หญิงคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือความรักที่แท้จริงระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง ชิงสุย เจ้าหยุดเล่นได้แล้ว ตี้เฉินกล่าวเบาๆขณะที่เธอหายใจรดใบหน้าของชิงสุย ชิงสุยค่อยสัมผัสจมูกของตี้เฉินอย่างนุ่มนวลและปล่อยมือของเธอออก เอาละพวกเราไปพักผ่อนกันเถอะตกลง ตี้เฉินหอมลงไปเบาๆบนใบหน้าชิงสุยขณะที่เธอตอบ คราวนี้ชิงสุยและตี้เฉินได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันในค่ำคืนนี้ แต่ชิงสุยนั้นออกมานอนในห้องนั่งเล่นแทน เขาไม่อยากจะบังคับอะไรกับตี้เฉินและเขาไม่เคยคิดจะทำเช่นนั้น เขารู้ว่ามันจะเป็นไปเองตามธรรมชาติอย่างแน่นอน วันถัดไป ชิงสุยลองไปดูที่ถนนดาราจันทราดูเถอะว่าเจ้าพึงพอใจกับคฤหาสน์หลังนั้นหรือไม่ ซีเฟินเทียนกล่าวขณะที่เขามองไปที่ชิงสุยและตี้เฉิน ซีเฟินซิงและตี้ชิงเองก็อยู่ที่นี่เช่นกัน ชิงสุยเห็นด้วย ความปรารถนาของตี้เฉินได้สำเร็จลงแล้วและเขาเองก็รู้สึกอึดอัดมากที่จะต้องอยู่ในตระกูลตี้อย่างนี้ พวกเขาใช้รถม้าสัตว์อสูรของตระกูลตี้และมุ่งหน้าไปยังถนนดาราจันทรา ถนนดาราจันทราถูกกล่าวว่าเป็นถนนที่สามารถมองเห็นดวงดาวได้มากที่สุดในอาณาจักรเจ็ดดาราและมันยังเป็นถนนที่คึกคักที่สุดในเวลากลางคืน ผู้คนมากมายมาที่นี่ในเวลากลางคืนเพื่อดูกลุ่มดวงดาวและดวงจันทร์ ถนนดาราจันทราอยู่ไม่ไกลจากตระกูลติ แต่ก็ยังใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงในการเดินทางไปด้วยรถม้าสัตว์อสูร เมื่อเขามาถึงข้างหน้าคฤหาสน์ชิงสุยก็รู้ว่าคฤหาสน์แห่งนี้นั้นดีมาก มันตั้งอยู่ในพื้นที่ตรงกลางของถนนดาราจันทรา ซึ่งสามารถบอกได้ว่ามันมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง ประตูบานใหญ่แสดงให้เห็นถึงความสูงส่งของผู้เป็นเจ้าของและมีรูปปั้นหินสัตว์อสูรขนาดใหญ่2 ตัววางไว้ที่ข้างหน้าทางเข้า แต่สิ่งที่น่าแปลกใจสำหรับชิงสุยก็คือป้ายสีม่วงที่อยู่เหนือประตูทางเข้าซึ่งเขียนคำว่าชิง ชิงสุยเดินเข้าไปดูและพบว่าคฤหาสน์ได้รับการตกแต่งเป็นอย่างดีและถือว่าดูหรูหรา ศาลาในคฤหาสน์ทำด้วยวัสดุที่มีคุณภาพและได้รับการออกแบบอันยอดเยี่ยม ทุกคนสามารถบอกได้ว่ามันเป็นผลงานศิลปินที่ยิ่งใหญ่ เขาได้พบชายและหญิง 2-3 คนระหว่างทาง พวกเขามีหน้าที่ดูแลทำความสะอาดคฤหาสน์และสวน โครงสร้างของศาลาคล้ายคลึงกับสิ่งก่อสร้างอื่นๆแต่มันดูหรูหรามาก ในอนาคตนี่จะเป็นสถานที่ที่เขาจะมาพักเมื่อมายังอาณาจักรเจ็ดดารา นี่คือบ้านของเขาและตี้เฉิน ชิงสุยเจ้าจะให้ข้าอยู่ที่นี่ได้หรือไม่ ตีชิงเดินอยู่ข้างๆตี้เฉินและหันไปหาชิงสุย เจ้าสามารถอยู่ที่ใดก็ได้ที่เจ้าต้องการ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ